ít thằng shit làm điều, yeah, à anh đó, anh đãi sẽ thì nó tự, cái gì chặt thế cái, chạm, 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 เฮ้ยม <Hey. S 2> hey, ันเด็กๆเองอ๋อ <hey>. ม e ันแค่นี่เองพี่ใช่ยีกังอ่ะเตะเล็กๆไปเค้าบ่ได้ยีกังเตะมาบ่เกลีเบยยูเนาะเกลีได้ง่ายๆเลยสรุปเอ็งสิเลยชื่อเนี่ยเหมือนแบบเหี้ยเสือจริงๆพี่ผมใช่นี่ด้วยเก่เค้าได้อ่ะก็อั้วอะไรแบบนี้แหละเนี่ยยูนี่ล่ะเฮ้ยตะกาไปตั๋วพี่มันมีมีแบบเป็นผ้าเก่าๆที่แบบเก่าเลยอ่ะ เออจริงอ่ะอย่างของเราก็นะแต่แกอย่างของเนี่ยไอ้นี่เนี่ยในลำโพงเนี่ยที่ป่าช้าแล้วชาวบ้านพบเจอกันแบบนี้ทีเนี่ยก็เราได้โหดตัวใหญ่ๆนี่ปอนเนาะพี่รอมาเล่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 าจากไอ้เจ้านี้เปี้ยงไปส่องตาเลย8,500คนพี่นำไปครับเฮ้ยถั่วละเลยเฮ้ยเปี้ยงมีน้องสุบมีส่องตาเลย8,500คนพี่นำไปครับเฮ้ยถั่วละเลยเฮ้ยเปี้ยงมีน้องสุบมี เปีนมเมยร้านเลยเมียนเลยเมียนเลยเฮ้ยนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะห้องน้ำเนี่ยที่ชาวบ้านก็พบเจอกันเนี่ยอันนี้อันนี้จะต็นยามมาครับเพื่อนนี่เรายังไม่ได้ขึ้นแปร์คาลีนนะครับยิ่งคานี่มนยิ่งแรงพอชาวบ้านขี่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเส้นถนนเนี่ยจะเห็นผู้หญิงเห็นคนเห็นเด็ก เดินกันแบบคือมันเป็นอาคารล้างเป็นโรงเรียนล้างะร้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอาระิเียมะไรเลยเนเป็นพื้นที่ในพื้นที่วัดในป่าช้าด้วยไม่ใช่เดี่ยวมีอะไรที่สมัยชีนี่พอนะมีอะไรเแปดพันห้าร้อยคนพี่นะดวร้นช่มีเรัพอนะัวัวเ้านช่ามีเราเรียนมีอะไรพอนะเอาตรงนี้เคลียร์ให้จบทีเนียบ้าเลยไอ้สืรงชเมเเพ่นไปนู่นเลย ตะเกียงลมมาปีนี่มุสอชีเลยงาบแบบยาวลายเหม่เลยตะเกียงลมมาปีนี่มุโซโลชีเลยงาบแบบยาวแบวเลยตะงเกียงลมมาตะเกียงลมสวัสดีทุกคนครับออเซมมาหมเนาะทำไมพี่อันนี่สุยเลยตะเกลยงช้าน่าบอเปลี่ยนสถานที่ใหม่เออใช่ไปเกิดเขาบอกว่าพี่กำไรประวัติที่นี่บอกวันพระมันแรงไงเออตุลเปียราบอกเนาะที่พี่อันนี่สุยเลยตะเกลยงช้าน่าปอเลย เมือมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยรู้ยังอติเชียมาช่มาเนนไโมวกงเชอุตุเสียปีกเวนลาเนาะเฮ้ยเฮ้ยอไทยน่ลาลูกไม่มีเจ็ไมเซียตันจาลาเด้อเจ็บมาจากห้องนู้นระโสดพรก็ว่าโตเป็นห้องแรงอาหารโตสัมมาสัพุทธสมพุทธัพพุทสพมุไสัพพุทสัสสสัสุัสม พบออกบุญนาคคันนี้ตรงช่องประตูตะคาจิแห่นี่กี่มั้ยบันใจอยากหล่าแห่บาถุ้ยไล่เลยไอ้กล่องนี้滅เสียอะไรเล่นไล่ตากว่าโอ้ยหวยกล้องเป็นแบบนั้นเลยไม่ตัวเลยอ๋องัดขึ้นมาบาผิดตัวเลยบ่เฉียดชิงหมองนัวเกือบมีไคลเดอร์หลบไปเตี่ยวแล่ช่างมีค่ะสวัสดีครับ87ตัวอยู่คนนี้พี่หน้าฝาดูตั้งจับกันนะเนี้ยอะไรใครนั่งตรงเสือวะ

ไปแบบรนลกชัดๆเลยไปแบบเนางตะเก่ามแูนนิคฮอลมิวก็เขาบอกว่ายิหลูกแต่ตัวอะไรจ้ะน้องพีู่ควเดี๋ยวนี้อยอะละงยดบดรสวัสดีครับสวัสดีนะครับ